ครับวันนี้เรามาทำข้าวต้มมัดสไตล์ง่ายบายสรรหาแต่แดกนะครับ วัตถุดิบก็มีกล้วยนะครับ ข้าวเหนียว น้ำกะทิ น้ำตาลแล้วก็เกลือครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นวิธีการทำครับ ครับแล้วที่ขาดไม่ได้ก็ใบตองครับ เดี๋ยวเราก็จะตากใบตองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนั้นเราไปกวนข้าวครับ ครับตอนแรกก็ล้างข้าวเหนียวก่อนครับ ล้างสะอาด เดี๋ยวเราก็จะมากวนกะทินะครับ ครับตอนแรกก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลครับ ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากับน้ำกะทิที่เราใส่ไปนะครับ แล้วก็คนครับ ครับพอคนจนน้ำตาลและเกลือละลายเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยครับ ครับแล้วก็คนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น ระหว่างที่เรากวนข้าวเหนียวแล้วก็เตรียมกล้วยไว้นะครับ ก็ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าครึ่งครับ ครับพอเรากวนข้าวเหนียวเสร็จต่อไปก็เป็นวิธีการห่อนะครับ
นี้ไม่เคยเข้ามาทำอันตราย
ครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการห่อนะครับ
ไม่ว่าสัตว์อะไรก็ตามถ้าเข้ามาใกล้บริเวณที่ท่าน
เราตักใส่ไปเลย แล้วก็จะ
หรือว่าบริเวณที่เดินจงกรมจะดุขนาดไหนก็แล้วแต่
เอา
เมื่อมาใกล้
กล้วยใส่ลงไปต่อนะครับ
สัตว์พวกนี้จะเสื่องซึมไปเลยทีเดียว หลวงปู่ผางมีกระแสเมตตาที่เกิดจากอำนาจสมณธรรมอย่างแรงกล้ามองไปก็มองไป
แล้วก็จะห่อนะครับ แล้วทำเป็นคู่แล้วก็จะมัดเลยครับ
ด้วยความเมตตาของหลวงหลวงปู่ผาง
ไม่ใช่ตอกนะครับ
ที่เห็นว่ามันมาดูด้วยลักษณะเฝ้านั่นอย่างนั้นท่านก็พูด เหมือนปาฏิหาริย์ว่าท่านพูดจบครับเสือเหล่านั้นก็โดด
ครับต่อไปก็จะนึ่งเลยครับ
หายไปใน
ครับพอ เรานึ่งจนสุกเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จนะครับ ข้าวต้มมัด ตามสไตล์ง่ายบายสรรหาแต่แดกลองทำดูนะครับ รับรองอร่อยชัวร์ครับ